ทางสาวมี่นี่เป็นลูกคนที่เท่าใด
ลูกกก
โอ้ ลูกสาวกก
แม่น
อืม ยังบ่ทันสร้างครอบครัวอยู่เนาะ
อืม
มื้อนี้ก็เลยว่าออกมาเปิดใจบ่
ว่าแต่ลองเบิ่งสิมีคนมักอยู่บ่
<laughs>
โดยสบายดีสบายดี เอฟ ซี สบายดีเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศ บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือ เอฟ ซี เก่า ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงๆทุกคนได้ทางสาวหล้าน้อยก็ได้เดินทางมาหาทางสาวโสดหน้าใหม่เนาะ ซึ่งสาวโสดผู้นี้เนาะ เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยได้หลายคนอาจสิรู้จักหรือว่าคุ้นเคยเพิ่นเนาะ สิเป็นไผนั้นนะก็เข้าไปโอ้ไปลมนำกันพ่อแม่พี่น้องเลย เพิ่นก็เป็นสาวโสดที่ว่า โสดมาโดนนานเนาะ อ่า อยู่คนเดียวรู้สึกว่าเหงาๆเพิ่นว่า มื้อนี้ก็เลยว่าอยากออกมาเปิดใจผ่านช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยเนาะ ก็สิเข้าไปโอ้ไปลมพร้อมๆทีมงานเนาะทุกคน คันว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ โดยก็โอเคเนาะ เข้าไปหาทางสาวโสดเพิ่นเลยโดยสบายดี
เด้อนะ
สบายดีทางสาวโสดมื้อนี้เนาะ
โดยโดย
แม่น
โดย ทีมงานเราก็มาเป็นครั้งแรกเนาะสาวาส
โดยโดย
อ่า ก็สิขออนุญาตถามชื่อ มีชื่อว่าแนวใดน้อ
ชื่อมี่
ชื่อสาวมี
สามี อื
อื
มสามีอายุจักปีเด้เนาะ
ม
อายุยี่สิบแปดปี
สาวแปดปีเนาะ
เด้อ คือยังงามแท้เนาะ
คือยังไปได้สาวแปดปีนี่จังไดเนาะบ่เคยแต่งงานบ่เนาะ
บ่ ยังบ่เคยแต่งงานมาก่อน
ตาเด้อ
ว่าสาวโสดสนิทเลยเนาะนี่
แม่น
แบบเคยมีอยู่บ่แบบคนโอ้คนล้มหรือว่าเป็นเป็นแฟนกันซื่อนี่นะ
โดย
เคยมีแต่ว่าแต่โดนแล้ว
อืม
ประมาณห้าหกปีนี่แหละ
ป๊าเด้อ
เคยเคยคุยแบบว่าผู้บ่าวหั้นเนาะ
แม่น
อืมแล้วก็แบบบ่สมหวัง
โดยโดย
ก็แบบว่าเคยคุยแต่แบบคนลาวคือกัน แล้วเพิ่นกิน ลิ้นกับสิ่งเสพติดหั้นนะ
อื
อืม
แล้วมันไปกันบ่ได้บัดนี้
ม อือ
อืมก็เลย
แม่ก็บ่มักแหน่หั้นนะ
โดย
ก็เลยว่าเออเลิกกันไป
อืม
โดย โดย เพิ่นอืม
หย่าก็เลยอัน
ลมแรงเนาะมื้อนี้
บ่ได้บ่สมหวังก็เลยหย่ากันเนาะ
แม่น
เลยโสดมาตั้งเจ็ดแปดปีป๊าดเถอะบ่ได้ไปทางใดบ่
<chuckles>
ตอนนี้ยังบ่ได้ไปไส ว่า กะว่าแล้วข้าวสิ สิไปไทยกับหมู่
อื
อืม
ม อือ ๆ ๆ
สาวโสดบ่เคยไปไทยได้บ่คือจั่งใด
เคยไปสองเทื่อ ถ้าว่าไปอีกเทื่อนี้ก็เป็นสามเทื่อ
อืม
โดย โดย โดย
อันนี้น่ะรอเกี่ยวข้าวก่อนบ่
แม่น
อื เป็นจั่งใดครอบครัวก็มีจักคน
มี มีสี่คน ห้าคนทั้งน้องไผ่
มีน้องไผ่นำบ่
แม่น มีน้องไผ่แล้ว
อืม
ก็เลยอั่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยแล้วสิไปไทยไปกับหมู่มีงานบ่
หมู่เขาเจ้า เขาเจ้ามีงานแล้ว เขาเจ้าแบบว่างานขายขนมให้เด็กน้อยอยู่หน้าโรงเรียนหั้นนะ
อืม อื
อื
มก็เลย
แล้วสิไปอยู่นำเขา
ม
ก็เลย
โด
หมู่หา
ยๆๆ
ถ้าถ้าว่าเขาเจ้ายังบ่เอาคนก่อนหั้นนะ
งานให้ไป อืมหาคนแล้วก็รอต่อไปอีก
โดย
แม่นแม่น
เนาะหรือว่าหาใหม่ต่อไป
อืมอือ
เป็นจั่งใดเรื่องสถานะของหัวใจตอนนี้ก็คือว่าโสดสนิท
แม่น โสดสนิทเลย
บ่มีคนมาลมแถวบ้านแถวหยังเดี๋ยวนี้
บ่มี
ป๊าแถวนำโทรศัพท์ออนลอกออนไลน์ก็บ่มีเลย
เหลือเชื่อเนาะ
บ่มีเลยได้ว่าอีหลี
อื
อยู่โทรศัพท์ก็คือเงียบ
ม มีแต่หมู่แชตไปเล็กน้อยเนาะ
อืม
มีแต่กลุ่มหมู่
<laughs>
<laughs> เงียบสนิท
แต่ละมื้อมีแต่หมู่แชตนำ
เออ คือว่าผู้จบผู้งามเนาะ เป็นไปได้จั่งใด
ก็ ก็บ่รู้คือกัน
หรือว่าสามีนี่บ่มักเพิ่นบ่
ก็มัก มัก
มักอยู่เนาะ
มักอยู่
ค่ะเพิ่นมาคุยก็สิคุยอยู่เนาะ
แม่น แม่น
แต่เพิ่นหั้นบ่มีมาคุยเองบ่
โดย
<laughs>
<laughs> อา
แม่นแหละเนาะถือว่าบ้านเพิ่นนี่ก็เงียบเงียบจักผู้บ่าวจั่งใดแถวนาน้อยสิมาลมแต่ละมื้อ
แม่น
โดย
น่ะเบิ่งแหน่จักอยู่ที่ใดเบิด
<laughs>
จักไปไสเบิดเขาเจ้าไปไทเบิดว่าซั้น
โดย
ไปไทยหรือว่าจั่งซั้นก็รุ่นนี้ก็มีครอบครัวไปแล้วก็มี
เออเออ
แม่นแม่น
เนาะ
ๆ
แม่น
ก็รุ่นอันยี่สิบ
โดยๆ
แปดปีเกือบสามสิบได้ถือว่ารุ่นใหญ่รุ่นนี้นะ
แม่น
อืม คือ ยี่สิบแปด ปียังบ่เคยสร้างครอบครัว
บางคนก็มีลูกมีเต้าไปได้ได้รุ่นนี้นะ
แม่นล่ะ บาง
หมู่
อืม
คนก็ลูกสอง
เจ้ามีบ่
อือ หมู่ก็ลูกสองลูกสามพู้นแหละ
<laughs>
ว่าสามี
หมู่ส่วนหลายเขาเอาเบิดแหละ
ว่าสามียังโสดจริงๆคือเก่าอยู่
โดย ขนาดน้องชายเพิ่นยังเอาเมียแล้วเดะ
แม่น
แม่น
เนาะ
แหละนะ
แม่น
เออ แสดงว่าทางสาวมี่นี่เป็นลูกคนที่เท่าใด
ลูกกก
โอ้ ลูกสาวกก
แม่น
อืม ยังบ่ทันสร้างครอบครัวอยู่เนาะ
อืม
มื้อนี้ก็เลยว่าออกมาเปิดใจบ่
เปิดใจลองเบิ่งสิมีคนมักอยู่
<laughs>
<laughs> เปิดใจหาคู่รักเลยบัดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
เออ แม่น
โดย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้ามีคนรักคนมัก
ถ้าคน
คนพร้อมมา มาแต่งแล้วก็สิเอาแล้วบัดนี้
ป๊า
ต้องตัดสินใจดีดอเนาะ
<laughs>
แต่สมมุติว่าหนุ่มๆเด้ซะมีสเปกในฝันอยู่บ่แบบใด
สเปก ขอ ขอแต่ว่าเป็นคนดี
อืม
แล้วก็บ่มั่วสุมกับยาสิ่งเสพติดแบบนั้นแล้วก็โอเค
อืม
อื
ถ้ากินเหล้ากินเบียร์หรือว่าสูบหื้อสูบยาธรรมดานี่เด้ซะ
ม
ได้
ได้แบบนี้เนาะแต่ว่า
แม่น
โอ้
บ่ให้อันสิ่งเสพติดหรือว่าสิ่งมันบ่ดีผิด
อือ
แม่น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 
กฎหมายน่ะบ่เอาเนาะ
โดย ๆ ๆ ในเรื่องอายุของเพิ่นเดะสะ สามี
ก็ขอเป็นสามสิบขึ้นไปหาหกสิบหรือว่าหกสิบห้า
อื
แบบว่าพอเพิ่นได้แบบดูแลตัวเองได้แหน่หั้นนะ
ม
โดยๆ
โดย ๆ ๆ ก็คือเอาได้เนาะ
แม่น
อืม พร้อมคักแน่บ่ในการสร้างครอบครัวบัดนี้
พร้อม
สิคบหาดูใจกับเพิ่นเท่าใดเสียสิเอาจักเดือนจักนะ
ประมาณสามเดือนหาสี่เดือน
อืม
เราจั่งสิได้รู้กันเลยเดะ
โด
เพราะว่าถ้า
ย ๆ ๆ
ถ้าว่าเราบ่มักสิ่งใด ระยะนั้นเพิ่น เพิ่นก็สิเฮ็ดให้เราเห็นนั้นน่ะเนาะ
โดย แม่น ๆ
แบบว่าระยะสามสองสามเดือนนี่ก็คือว่าสิ่งที่นี่เจ้าบ่มักเนาะนี่
แม่น
เจ้าก็สิบอกกันได้แต่ได้ประมาณส่ำนี้เนาะ
แม่นแม่น
ถ้าบอกบ่ได้แล้วก็ถือว่าจบไปบ่ต้องคบต่อเนาะ
โดย โดย ๆ ๆ แล้วเรื่องหน้าตาของเพิ่นเดะสามี
บ่ได้เกี่ยวเดะ
อืม แนวใดก็ได้เบิดบ่
ขอแต่เพิ่นใจดี
โอ
โดยโดย้
เออ ๆ ๆ โดย ๆ
ใจดีก็พอเนาะ
คันเพิ่นใจดีนี่คือได้เบิดเนาะ
แม่น มักคนใจดี
เออ
<chuckles>
<laughs>
ใจดีหรือว่าจริงใจเนาะหรือว่าเว้าคำใดคำนั้นแบบนี้เนาะ
แม่น แม่นแม่น
โดย ๆ ๆ อืม ถือว่าบ่มีข้อติเดะนี่
มักคนแบบจั่งใดมักผู้ชายที่เว้าดุอยู่บ่มักเว้าผู้ชายเว้าเป็นเว้าเก่งหรือว่ามักผู้ชายแบบใด
ธรรมดา เว้า เว้าเก่งโพดก็ ก็บ่ได้ ข้อยปกติข้อยเป็นคนบ่มักเว้า
อือ
อืมอือ
เออ ก็ย้าน
ๆ ๆ
ย้าน ย้านผู้บ่าวนำที่เราเปิดใจไปแล้วเขาว่า เออ ทักไปแล้วบ่ตอบ บางเทื่อย้านเขาเว้าแบบนั้นก็มี
อ๋อ
บางเทื่อก็เป็นคน
โดย
เป็นคนเว้าบ่เก่งหั้นนะ
อื
อืมมีแต่ว่า
แบบ
ม อือ ๆ
เว้าไปนิดหน่อยก็เว้าไปนำได้อยู่แต่ว่าหากบ่ถึงกับเว้าเก่ง
แม่นคันแบบว่าเราพิมพ์ลมกันอิหยังก็ได้อยู่ แต่ว่าคันโทรลมกันก็ คันสมมุติเราเว้าเบิดแล้วจักสิเว้าคำใดหั้นนะ
อ๋อ
โดยๆ
เป็นคนแบบนั้นเนาะ
นอกจากว่าเพิ่นชวนเราคุยเนาะ
แม่นได้
เออ <chuckles> คัน
ก็ให้ก็
คัน
<laughs>
ให้สามีชวนคุยคือสิบ่ได้เนาะ
ให้เราไป บ่ได้ แม่นอยากวางโลด <laughs>
<laughs> นั่นแหละหนุ่มๆก็จะได้รู้เด้ว่าเป็นหยังสาวโสดคือบ่ค่อยอยากเว้าอยากว่าคือว่าขี้คุยแท้บ่ซั้นซี้สาเหตุเพิ่นก็บ่ค่อยมักเว้า
<laughs> อ้าว
แม่น
ถ้าพิมพ์แชตพิมพ์หยังนี่ก็พอได้อยู่เนาะ
โดย
แม่น
แม่น ๆ ๆ
อืม
คือทางสามีนี่ยังบ่เคยสร้างครอบครัว สมมุติว่าหนุ่มหนุ่มเพิ่นเคยมีมาแล้วเดะสะ สามี
ก็ได้ คะแนนว่าเพิ่นเคยมีแล้วเพิ่น เพิ่นรับ หรือว่าลูกเพิ่นรับเราได้หั้นนะ
อืม
ก็ได้
โดย ๆ
บ่เป็นหยัง
อืม ก็คือรับได้เนาะ
มีแต่ เพิ่นต้องมีลูกเพิ่นเคยเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายแล้วก็ต้องมีลูกเนาะ
แม่น
โดย
ลูกรับได้ว่าเออนับถือเป็นพ่อเป็นแม่จั่งใดก็โอเคตกลงเนาะ
แม่น
โดย ๆ ๆ หกสิบห้านี่ก็ถือว่าเอาได้เนาะ หกสิบห้านี่
โดย
อา ทางสาวมัดหมี่แบบบ่ติบ่หยังว่า โอ้ย อ้ายคือเฒ่าเกินไปอิหยังแบบนี้บ่สามี
บ่
เพราะว่าเพิ่นสัมผัสมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นน่ะสิคบได้แหละเนาะ
อื ม อือ ๆๆ
ลองคบเบิ่งเนาะ
โด
อืม
ย ๆ ๆ
เรื่องแบบคะดองสินสอกสินสอดสิได้สาวมีแบบว่าเพิ่นสิมาแต่งมาขอนี่สิเว้ากะว่าสิเว้าแพงอยู่บ่
ก็บ่ ก็ธรรมดาเรานี่แหละ คันเว้าแพงย้านบ่มีไผเอา
<chuckles>
<laughs>
<laughs> ก็ต้องเว้าธรรมดาบ้านเมืองเนาะ
แม่น ส่ำบ้านส่ำเมืองเรา
โดย ๆ อืม เอาตามฮีตคองประเพณีบ้านเมืองเราเนาะ
แม่น แม่น
โดยโดย
จักหน่อยว่าเฒ่าแล้วเว้าค่าดองสูงหลายบ่มีไผแต่งเดะ
โดย
นั่นแหละจะค่าโค้งสิว่าได้เนาะ
แม่น
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาส่ำบ้านส่ำเมืองพอไปมาได้เราอาศัยว่าเราอยากสร้างครอบครัวเนาะ
โดย
แม่น
เราบ่ได้เน้นของแบบพวกนั้นหรือว่าเขาลองซั่นซี้
โดยโดย
ก็มี กันสร้างครอบครัวก็ไปหาไปสร้างนำกันทำงานทำการช่วยกันไปเนาะ
โดย
<chuckles> คันมีครอบครัวนี่ออกเรือนออกชานได้บ่
ก็ได้ เพราะว่าให้น้องสาวอยู่ คันว่าสร้างก่อนเพิ่น
อืมอือๆโดย
เพิ่นก็ยังอยู่นำแม่
เข้ามาได้สร้างก่อนเพิ่นเนาะถ้าหนุ่มๆหรือว่าสิเป็นสมมุติว่าหนุ่มฝั่งไทยแบบนี้เด้ซะเพิ่นอยากเอาไปอยู่นำไปสร้างอยู่พุ่นเลยนี่เจ้าก็สิไปได้อยู่บ่
โดย
ไปอยู่พู้นเลยบ่
แม่น
ก็ ก็ ไปอยู่พู้นเลยก็ได้ แต่ว่าต้องได้เที่ยวมาหาแม่แหน่หั้นนะ
อืมไป
อืม
มาเยี่ยม
อยู่พุ่น
อือ
เพิ่น
ไปๆมาๆหั้นแหละเว้าง่ายๆซะเนาะ
แม่น แม่นเพราะว่า
ไปพุ่นแหน่มา
โดย
มันก็บ่ได้ไกลปานใดหั้นนะ
พี่แหน่ แม่นอยู่
โดย
จะไปอยู่เลยบัดบ่ให้ทางแม่เราก็ขึ้นไกลนั่นเนาะต้อง
แม่น เพิ่น เพิ่นก็บ่มีไผเดะ
แม่นอยู่
อืม อือ ๆ ทุกมื้อนี้มันก็ไปมาหาง่ายเนาะ
โดยๆ
โดย กินข้าวเช้าแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
<chuckles> ได้หยังกินมื้อนี้
<laughs>
กิน กินข้าวกับแกงไก่
เออ กินแนวแซ่บแท้มื้อนี้เนาะสวะ <chuckles>
เลี้ยงเลี้ยงไก่ไว้
เลี้ยงกินเองเฮ็ดเองบ่ไก่เลี้ยงเองบ่
เออเออ
แม่น
ๆโดย
เลี้ยงเอง เลี้ยงไก่เป็ดเอง
ช่วงนี้ได้สาอันปัจจุบันนี่ส่วนหลายหาเงินทางใดสาวอันนั้นสามี
ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขาย
อืม
เพราะว่าแม่เพิ่นก็บ่อยู่เดะ
อืม เพิ่นไปไสน่ะ
นั้น
เพิ่นไปอยู่นำหลานเพิ่น
โอ้ อือ ๆ ๆ โดย ๆ ๆ
เพิ่นก็ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขายไปแบบนี้ก่อนเนาะ
แม่น อาศัยแบบมันบ่มีไผอยู่เรือนเดะ ก็เลย
โดย
อยู่ท่า อยู่ท่าแม่มา ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ขาย
อืม
เลี้ยงงัว
อืม
เลี้ยงงัวปัจจุบันนี่ก็เนาะ
อือ
แม่น
ๆ โดย
นั่นแหละ
ทางสามีนี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นบ่
ก็พอได้อยู่
<chuckles>
ส่วนหลายก็มีแต่เจ้าบ่เฮ็ดอยู่ในเรือนนี่นะ
แม่น เพราะว่าน้องสาวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานนิคอนเดะ
เออ
อืม
น้อง น้องชายเพิ่นก็บ่เฮ็ด
โดย
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
ก็ต้องอันเป็นเสาหลักส่ำแม่
อืม
น้องไผ่น้อง
ส่ำแม่คนหนึ่งเนาะ <laughs>
แม่น น้องไผ่เพิ่นก็เฮ็ดงานนิคอน มันบ่มีไผเฮ็ดเดะ เราต้องได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำท่าเขา
อืม อือ ๆ ๆ โดย แต่ว่าเรื่องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่บ่มีปัญหาเนาะ เฮ็ดได้เบิด
โดย
อืม พอได้อยู่
<chuckles>
<chuckles>
ถ้าหนุ่มๆอยากมาเที่ยวมาหามาเด่นนี่ก็ยินดีต้อนรับเพิ่นบ่
โดย
ก็ยินดีต้อนรับ มาโลด มาเบิ่ง <chuckles>
เบิ่งตัวจริงกันเนาะ
<chuckles>
แม่น
ได้เห็นว่าเป็นแนวใดตัวจริงในคลิปแบบใดตัวจริงก็แบบนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวเพิ่นเป็นคนนั้นขาวผิวพรรณผ่องใสคือในคลิปโลดเนาะ
โดย แม่นๆโดย
แม่น เผลอเผลอตัวจริงงามกว่าในคลิปอีกเนาะ
<chuckles>
แสดงว่าอันเพิ่นนี่
<laughs>
โดย
สิน้ำหนักบ่หลายดอกเบิ่งนี่เนาะประมาณเท่าไหร่น้ำหนักนะ
บ่รู้เดะ
บ่ได้สั่ง
เพิ่นบ่ได้ชั่งเนาะ
บ่ได้สั่ง <chuckles>
<chuckles>
แต่ว่าถือว่าเป็นคนหุ่นดีเนาะ
โดย โดย
อืม
บัดนี้เรื่องผู้บ่าวนี่ต้องแบบจำกัดความสูงเพิ่นอยู่บ่
แต่ว่า แต่ว่าขอ ขอสูงกว่าตัวเอง
อืมอือๆ
ขอสูงกว่าตัวเอง
ๆโดย
ขาวดำมันยังบ่ได้ขาวขาวดำมีอยู่บ่สเปก
บ่บ่ บ่ได้จำกัด ขาวก็ได้ ดำก็ได้
ได้เบิดเนาะ
เน้นจิตใจไว้ก่อน
แม่น
โดย
เนาะ
อา แล้วทางสาวมี่นี่มักผู้บ่าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
ก็แล้วแต่เพิ่นถนัด เพิ่นถนัดตัวใด
อืม อือ ๆ ๆ
บังคับตัวใดก็ตามใจเพิ่นเนาะ
แม่น
ถ้าบังคับเพิ่นว่าเราไปเน้นว่าเราไปมักเพิ่นก็บ่ได้อีกแหละเนาะ
โดยโดย
แม่น
โดย
มักผู้บ่าวธนาคารก็มันสิเป็นไปบ่ได้อีกได้บัดนี้แม่นว่าเพิ่นบ่มักเราเนาะ
<coughs> โดย เพราะ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่
แม่น เพราะมีทาง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาถามหลายเนาะว่าเออ
<laughs> โดย
ทางสาวโสดนี่ ผู้บ่าวเฮ็ดเป็นชาวไร่ชาวสวน ชาวไร่ชาวนานี่พอมีสิทธิ์จีบบ่หั้นนะ
อือ ๆ
โอ้ลมได้อยู่บ่
ก็ได้ ก็เพิ่นถนัดแบบนั้นเดะ แล้วก็เพิ่น เพิ่นดุในด้านนั้น
โดย
เพราะว่าบ้านเราก็ส่วนหลายก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นนะ
โดย
แม่นอยู่
อืมอือ
ก็ได้
ๆโดยโดย
เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนก็เพิ่นถนัดทางใดก็
แม่น
ตามใจเพิ่นเนาะ
แม่น
คะแนนมันเป็นคนดีบ่ร้ายครอบครัวก็พอเนาะ
โดย
แม่น แม่นแล้ว
รับในสิ่งที่เราเป็นก็ถือว่าโอเคเนาะ
อืม
โดย
โดย โดย โดย
งานหยังแบบมันสุจริตก็แบบบ่ผิดกฎหมายก็โอเคเบิดนั่นแหละเนาะ
โดย
โดย แบบว่าก่อนสิตัดสินใจออกมาเปิดใจนี่คิดโดนบ่สาวมี่
คิดโดนอยู่
<chuckles> เป็นแนวใดคือคิดโดนแท้
ย้าน ย้านบ่มีไผแบบมาลมหั้นเดะ
เออ
อายแล้วบัดนี้
บัดเปิดใจไปแล้วย้านบ่มีผู้ว่ามาลม
ว้าเนาะสวัส
เออ
ว่าติโอ้ยบ่อึดเนาะบัดนี้เนาะมีแต่สิ่จัดให้เด้อบัดนี้
แม น
จักหน่อยเพราะว่าเปิดใจไปแล้วเฮ็ดเงียบคือเก่าอยู่ ตาย อายหมู่แหละ
อีกอย่างหนึ่งสาวโสดเราก็เพิ่นก็อายุส่ำนี้แหละผู้ว่าเพิ่นก็มักรุ่นใหญ่ยังบ่เคยแต่งงานเนาะยังบ่เคยผ่านการแต่งงานเพิ่นสิมักรุ่นนี้แบบว่าพร้อมหยุดหั้นนะพร้อมหยุดเล่นหยุดเที่ยวพร้อมสร้างครอบครัวแล้วเราคิดไล่แล้วส่ำนี้เนาะ
แม่น โดยโดย โดย
แม่น
ถ้าวัยรุ่นเพิ่นยังว่าเพิ่นอยากกินอยากเล่นแต่ว่าเจ้าก็มักอยู่บ่มักไปกินดื่มนะนี่
อืม
ก็ไป ไปกับหมู่แถวบ้านนี่แหละ ก็ไปได้
อืม
ไปแบบเป็นงานผูกแขน
โดย
งานดองแบบนี้
อืมก็
อืม
แต่ว่า
ไปเนาะ
อือ
ไปลิ้นแบบอยู่ในเมืองบ่ค่อยได้ไปเดะนะ
อืม
โดย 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 ไปงานผูกแขนหมู่มื้อใดสิถึกงานเจ้าของ
<laughs> สิได้ถึงงานตัวเองจักทีเนาะ
<laughs>
จั่งว่า
โดย
จั่งว่ารอท่าไว้เปิดใจไปก่อน สิมีคนมา นั่นบ่
<laughs>
<laughs>
คือเปิดใจไปเบิ่งเนาะว่าจั่งใดมีคนนั้นอันหนุ่มทางไกลเป็นเนื้อคู่บ่บางคนก็เปิดใจไปแล้วบางเทื่อก็เนื้อคู่เพิ่นก็เห็นเนาะเพิ่นก็ได้มาโอ้
แม่น
โดย
ลมก็สมหวังหรือว่าสายสัมพันธ์ต่อกันก็มีมันก็มีหลายรูปแบบถึงยังบ่ถึงขั้นแต่งงานแต่ว่าเราก็ได้โอ้ได้ลมเข้าใจกันหั้นนะ
โดยโดย
โดย โดย
มีแบบนี้ก็
โดย โดย โดย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วเบิดแล้วบ่จั่งใด
ยัง ใส่ข้าวงันยังบ่ทันได้เกี่ยว เกี่ยวแต่ช่วยเขาเจ้าป้า
อืม
ช่วยป้าก่อน
เข้างานนี่ก็เบิดบ่เดือนนี่เนาะ
อืม
ประมาณนั้นแหละ
บ่แม่นเข้ากลางเข้างานเลย นาเป็นนารุบนาโนนาแบบใดคือใส่เข้างาน นารอง
ก็ ก็หน้าโนนนี่แหละ แต่ว่าใส่ข้าวผิดปีนี้
อืม
อ๋อคำว่ามันแดดหรือว่าบ่
<laughs>
แม่นคันฝนบ่ตกก็ถือว่าบ่ได้เกี่ยวบัดนี้
แก่นมันสิบ่ได้เกี่ยวเดะนี่
เพราะว่าข้าวยังตัวออกตัวบ่ออกหั้นนะ
อื ม
อื
เพิ่นใช้พิษเข้าเนาะ
มอือๆ
แม่น แม่ใส่ผิดปีนี้
<laughs>
<laughs> ใส่เข้า เข้างานถึงหน้าโนน <laughs> ใส่หน้าโนนใส่หน้าลุ่มถือเข้ารอพอแห้งแล้วเนาะ
โดย โดย ๆ อืม
นั่นแหละก็มีแต่ว่าไปเกี่ยวข้าวกับนาอยู่ไกลบ่
ก็ไกล
ไปไปย่างหรือว่าจั่งใด
ขี่รถจักร ขี่รถจักรไป
มา มานอนเรือนเนาะ
แม่น
อืม
อืม อือ ๆ โดย ๆ ๆ
นั่นแหละก็คือว่าอั่นทางความฝันเจ้าตอนนี้เด้ซะเจ้าอยากเฮ็ดหยังเอ้า
ถ้าว่าบ่ได้ไปไทยบ่
แม่น
ก็ แต่กี้เคยเปิดร้านขายเครื่อง อยากขายเครื่อง
อื
อยาก เดี๋ยวนี้หั้นคิดว่าอยากขายออนไลน์
ม
อืม อยากขายเครื่องออนไลน์
โดย ๆ
แม่นแม่น
เอาเนาะ
แบบว่าเราขายเครื่องออนไลน์ไปก่อนว่ามันสิได้บ่หั้นนะ
อืม
คันว่ามันได้เราก็ค่อยต่อยอดไป
อืม
อืม
หลายหลายสมมุติว่าเราเอามาหน่อยหนึ่งก่อนหั้นนะ
โดย
แม่น
โดย
คันมันได้ กะว่าได้กำไรเราก็เฮ็ดใหญ่ใหญ่ไปเทื่อละน้อยหั้นนะ
อื
อืม สมมุติว่าเราไปไทยนี่มีแผนว่าสิขายเครื่องออนไลน์แต่ว่าขายเครื่องออนไลน์ก็ดีอย่างหนึ่งเราบ่ต้องไปเปิดร้านบ่ลงทุนตัวนั้นเนาะ
ม โดย
แม่นแม่น เราบ่ต้องไปลงทุนใส่ร้านหั้นนะ
อืม ลงทุนใช้เครื่องของเอามาเนาะ
อืม
แม่น
อืม
โดย ต้องใช้งบประมาณหลายบ่
นั่นแหละ
คิดในใจไว้ตอนนี้ก็ประมาณสิเอาเครื่องมาบ่หลายหั้นนะ
โด
คิดอยากขายแต่ครีมทาผิวเบิ่งซื่อซื่อ
ยๆๆ
อืม
อื
เพราะว่าตัวเองใช้นำหั้นนะ
ม
ก็เลยอยากขายตัวนั้น
แต่ว่าน้ำมันทาผิวช่วงนี้สาวโสดขายก็สิได้ขายเพราะว่ามันหน้าหนาวสิเข้าหน้าหนาวเนาะ
<chuckles>
ผู้ใดก็ต้องการอันน้ำมันทาผิวตอนนี้
โดย
<laughs> ครีมทาผิวหั้นแหละเนาะ
<laughs> โดย ๆ เพราะว่าทางสามีเป็นคนผิวขาวเนาะอืม
โดย
คันขายก็น่าสิได้ขายดีอยู่ทุกคนเลย
เพราะว่าโซเลยขาวแท้ขาวจริงบัดคนดำไปทาเด้ค่ะมันก็เกลี้ยงอยู่เนาะ
<chuckles>
<laughs> มันก็สิชุ่มชื่นถึงบ่ขาวกันเนาะ
แม่น
ผิวพรรณเราก็มันก็นุ่มนวลเป็นมีน้ำมีนวล
โดยๆ ๆ บ่แน่เดะ เผื่อมีหนุ่ม ๆ เพิ่นอุดหนุนช่วยเนาะ
แม่นล่ะ
อืมอือ
นั่นแหละความฝันเพิ่นนั่นแหละถึงเจ้าสิไปไทยก็ก็ขายได้อยู่หากมันแบบมันบ่สะดวกบ่แม่นบ้านเราบ่จั่งใดเนาะ
ๆโดยๆ
แม่น อยาก ก็ ก็อยากอยู่บ้านแหน่
อืม
เพราะว่าเรามีเป็ดมีไก่เดะ บัด
โดย
น้องชายเพิ่นผัดแล้วข้าวเพิ่นต้องไปหาเงินมา มาแต่งเมียเดะบัดนี้
อืมยังบ่ได้แต่งบ่
น้อง
อืม
เมียกันน่ะ
แม่น ยังบ่ได้แต่ง นัดผัดกันว่าเดือนสอง
อืม
ก็เลยน้องสาวเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่นิคอนบ่มีไผอยู่เรือน
โดย
อืม
หมู่เพิ่นบ่มีไผแบบเอาเข้าหลักบัดนี้
อืมอือ โด
ก็เลยว่าเออ
ย ๆ ๆ
คันว่าบ่ได้ไป บ่ได้ไปพู้น เรามีเวียกเฮ็ด มีแบบขายออนไลน์ เราก็ เออ อยากอยู่บ้านดีกว่า
โด
อยู่บ้านขายออนไลน์ลองเบิ่งคำขายดีก็ขายต่อไปเนาะ
ย ๆๆ
แม่น
โดย
นั่นแหละทั้งเรื่องของหัวใจตอนนี้กับสถานะกับโสดกับมีเพชรมีลายครบชุดพร้อมแจกบ่
ก็ LINE บ่รู้ว่าสิตั้งได้บ่
อ่าแต่ตอนนี้นะมีแต่เพชรก่อนบ่
<chuckles>
แม่น
เออ
แจกเพชรไปก่อนเนาะ
โดย
สั่นลายเดี๋ยวจังว่ากันที่ดังถ้าน้องๆสนใจเพื่อแหละจังว่ากันเนาะ
โดย
แต่สิเอาเพชรมาแจกให้ก่อนเด้อเนาะเบิ่งคลิปให้จบน้ำหนุ่มๆก็ได้
โดยโดย โดย
แม่น
แต่ก็สิขอจบคลิปแล้วบัดนี้เนาะให้เพิ่นพักผ่อนเนาะเพราะว่าเที่ยงได้กินข้าวกินน้ำกันบัดนี้แต่วาสนากับทีมงานหรือว่าจังไรสาวน้อย
<chuckles> โดย โดย โดย
ก็สิได้กลับบ้านเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
แม่น
ให้ขึ้นโชคดีในความฮักครั้งนี้ให้สมบังเนาะ
โดย โดย <chuckles>
แม่น
สิได้อัน
ขอบใจเด้อ
โดย
ก็ลืมถามอย่างหนึ่งเนาะสมมติว่าแต่งงานนี่ก็พ่อมีลูกด้วยบ่
ก็พร้อม อายุส่ำนี้แล้วเดะ
อืมอีกอยู่ไปบางเดียวเฮาก็สิมันสิ
อืม
แม่นแม่นแม่น
ยากเนาะ โดยโดยเนาะ
จักหน่อยว่าเฒ่าแล้วยังสิมาเลี้ยงลูกน้อยอยู่หั้นนะ
โดยโดย
แม่นอยู่แม่นอยู่เนาะไปเฮาก็ได้เพิ่นเนาะถ้าถามแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
<chuckles> โดย โดยโดยอา
โดยสบายด
สบายดี
สบายด
ี
ี